สวัสดีค่ะ วันนี้เปิ้ลพาเพื่อนๆมาชมน้อยหน่าฝ้ายสับปะรดนะคะ เนี่ยค่ะโอ้ตาใหญ่มากเลยวิดีโอที่แล้วก็ยังเล็กอยู่นะคะ ตอนนี้น่าจะใกล้จะแก่แล้วค่ะ เดี๋ยวสุกแล้วเปิ้ลจะมาทำรีวิวให้ดูนะคะ อันนี้ผลก็ใหญ่ได้ประมาณหนึ่งกิโลครึ่งนะคะ สายพันธุ์นี้ ใบเขาจะแบบเป็นเอกลักษณ์นะ ใบจะไม่เหมือนน้อยหน่าพันธุ์อื่นๆนะคะ ข้างบนก็มีติดอีกลูกหนึ่งนะคะ แล้วก็มีลูกเล็กด้านนู้น ข้างบนนู้นนะคะ นู่นอีกลูกหนึ่งนะคะ ก็รสชาติก็ที่เปิ้ลกินอ่ะ เปิ้ลก็ว่ามันคล้ายๆน้อยหน่าฝ้ายนะคะ แต่เนื้อจะฟูกว่ามากเลย เนื้อฟูแล้วก็เมล็ดน้อยนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมสับปะรดแบบชัดเจนเลยค่ะ ก็น่าปลูกนะคะสำหรับน้อยหน่าพันธุ์นี้นะคะฝ้ายสับปะรด ก็ติดต่อเปิ้ลได้นะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า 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 เจ็ด สาม หรือจะเป็น ไลน์ ไอ ดี นะคะ โอเปิล แปดเก้า หรือจะเป็น Facebook นะคะสวนมะมะเดื่อฝรั่งน้อยหน่านะ น้อยหน่าฝ้ายสับปะรดนะคะน่าปลูกสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชม สวัสดีค่ะ